สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการจัดทำใบลดหนี้เงินสด วันที่ สิบเอ็ด มกราคม บริษัท Red Power Nature จำกัด แจ้งว่า สมาร์ททีวี ห้าสิบห้า นิ้วที่ได้รับใช้งานไม่ได้จำนวนหนึ่งเครื่อง ตามใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงิน ที่ขายไปวันที่ สอง มกราคม ลูกค้าต้องการคืนสินค้า บริษัทจึงทำใบลดหนี้ขายสดให้และรับคืนสินค้ากลับเข้าสต็อกค่ะ ไปที่เมนู Order to Cash ค่ะ แล้วเลือกที่ใบลดหนี้ค่ะ กดเพิ่มค่ะ เลือกค้นหาเอกสารนะคะ สาเหตุของการลดหนี้ค่ะ ก็คือสินค้าชำรุดเสียหายนะคะ การคืนสินค้า รับสินค้ากลับเข้าสต็อกค่ะ เปลี่ยนเป็นวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะคะ เรารับคืนสินค้ามาแค่หนึ่งเครื่องนะคะ ก็คือ สมาร์ททีวี ห้าสิบห้า นิ้วจำนวนหนึ่งเครื่องค่ะ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท มูลค่ารวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วคือ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ การชำระเงินชำระเป็นเงินสดนะคะ เมื่อใส่รายละเอียดครบถ้วนแล้วให้กดบันทึกได้เลยค่ะ หากเราต้องการใบลดหนี้ทับใบกำกับภาษีเป็นไฟล์ PDF นะคะ ให้เรากดเลือกเอกสารที่เราต้องการเลยค่ะ จากนั้นกดพิมพ์ค่ะ แล้วกด Save as PDF นะคะ จะขึ้นเป็นใบลดหนี้ทับใบกำกับภาษีต้นฉบับค่ะ ตรวจสอบรายละเอียดให้ถูกต้อง เมื่อถูกต้องแล้วให้กด Save ได้เลยค่ะ